เมนู ไข่เจียวแสนอร่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียนออนไลน์ช่วงนี้สนุกไหมคะ ในวันนี้นะคะคุณน้ำมีกิจกรรมดีๆ มาพาเด็กๆทำด้วยค่ะ แต่เป็นกิจกรรมอะไรนั้น เด็กๆลองทายดูสิคะกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้ก็คือ การประกอบอาหารนั่นเอง เมนูวันนี้นะคะ เป็นเมนูไข่เจียวแสนอร่อยค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปทำอาหารนะคะ เด็กๆต้องแปลงร่างตัวเองก่อน ครูน้ำเองก็จะแปลงร่างตัวเองเหมือนกัน ถ้าพร้อมแล้วไปแปลงร่างกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ทาดา เด็กๆคะ นี่ไม่ใช่คุณครูน้ำแล้วนะคะ แต่ให้เด็กๆเรียกว่าเชฟน้ำค่ะ เด็กๆคะ ก่อนที่เราจะเริ่มไปทำอาหารนะคะ เด็กๆทุกคนอย่าลืมล้างมือให้ครบ เจ็ดขั้นตอนด้วยนะคะ ล้างมือเสร็จแล้วเราค่อยไปเริ่มทำอาหารกันค่ะ
ก่อนเราจะเริ่มทำอาหารนะคะ เราก็จะต้องไปเลือกซื้อวัตถุดิบกันก่อนค่ะเด็กๆ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเลือกซื้อของกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่เข้ามาด้านในแล้วไปเลือกของกันเลย โอ้โห ผักเยอะแยะมากมายเลยนะคะเนี่ย ไปค่ะเด็กๆ เรามาเลือกแครอทกันนะคะ อ่าแล้วก็ได้ต้นหอมด้วยค่ะ และนี่คือไข่ไก่ เรามาเลือกไข่ไก่กันนะคะเด็กๆ นี่คือไฮไลท์สำคัญของวันนี้เลย ครูน้ำเลือกมาหนึ่งแพ็คนะคะ และเอาใส่ตะกร้าเลยค่ะ จากนั้นครูน้ำก็หยิบปูอัดหนึ่งห่อ และเราก็กำลังจะไปดูไส้กรอกกันค่ะ เด็กๆสามารถเลือกไส้กรอกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ไปดูหมูสับค่ะ ไก่สับก็ได้นะคะเด็กๆ จากนั้นเดี๋ยวเราไปที่แคชเชียร์เพื่อชำระเงินกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เราเตรียมชำระเงินแล้วค่ะ
หลังจากที่เรานะคะไปเลือกซื้อวัตถุดิบที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องนำวัตถุดิบทั้งหมดนี้นะคะ ไปล้างทำความสะอาดก่อนเอาไปทำอาหารค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มล้างกันเลยนะคะ เด็กๆก็ล้างของเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูน้ำเนี่ยก็จะล้างวัตถุดิบที่คุณครูน้ำซื้อมา ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
หลังจากที่เรานะคะล้างวัตถุดิบทั้งหมดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะต้องไปขั้นตอนต่อไปค่ะเด็กๆนั่นก็คือขั้นตอนการหั่นนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ในการหั่นเนี่ยก็คือมีดนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่มีดเนี่ยเป็นของแหลมคมถูกไหมคะ ถ้าเด็กๆจะใช้เองเนี่ยครูน้ำมองว่ายังอันตรายเกินไปค่ะ ถ้าเด็กๆอยากลองใช้เด็กๆต้องใช้ร่วมกันกับผู้ปกครองนะคะ มีคุณพ่อหรือไม่ก็คุณแม่ค่ะ อยู่กับเด็กๆด้วยในการใช้ของแหลมคม หรือถ้าเด็กๆอยากทำด้วยตนเอง เด็กๆสามารถใช้มีดพลาสติกนะคะ ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อเด็กๆค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เด็กๆสามารถใช้เองได้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆรู้วิธีการป้องกันและการดูแลตนเอง ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจากของแหลมคม เด็กๆจะต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วย อย่าลืมนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มหั่นผักทั้งหมดกันเลยค่ะ
เด็กๆ คะก่อนที่เราเนี่ยจะไปเริ่มขั้นตอนการหั่นวัตถุดิบต่างๆนะคะ เด็กๆ อย่าลืมล้างมือของตัวเองเนี่ยให้สะอาดด้วยนะคะ แล้วก็ นี่เลยค่ะเด็กๆ ใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพื่อความสะอาดค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยกับข้าวที่เราทำอาหารที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้รับประทานคนเดียวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลเรื่องความสะอาดค่ะ เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวครูน้ำก่อนจะไปหั่นเนี่ยครูน้ำก็จะใส่ถุงมือให้เรียบร้อยเหมือนกัน หลังจากนั้นพอเราใส่ถุงมือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มหั่นกันเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาฝึกตอกไข่กันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ตอกไข่นั่นก็คือส้อมค่ะ เด็กๆใช้ส้อม เคาะลงไปที่เปลือกไข่นะคะ ให้เกิดรอยร้าวค่ะ เมื่อเกิดรอยร้าวแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถ แกะเปลือกไข่ ออกจากกันได้เพื่อให้ไข่ไก่นะคะ ร่วงออกมาค่ะ แบบนี้เลย เด็กๆลองทำดูนะคะ เมื่อเด็กๆตอกไข่ใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการตีไข่ค่ะ เด็กๆใช้ส้อมนะคะ แล้วคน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 ไป ให้ไข่แดงและไข่ขาวรวมเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มรวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราตีไข่ ให้เข้ากันแล้ว เราก็ใส่วัตถุดิบที่เด็กๆหั่นไว้ ลงในไข่ของเด็กๆค่ะ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าเด็กๆอยากใส่อะไรบ้าง ใส่ปริมาณเท่าไหร่ นี่ครูน้ำใส่ทุกอย่างเลยเห็นไหมคะเด็กๆ ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยต้องออกมาอร่อยแน่ๆเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆใส่วัตถุดิบที่ตนเองอยากรับประทานเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ตีไข่กับวัตถุดิบให้เข้ากันอีกรอบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสค่ะ ครูน้ำจะใส่แค่ซอสปรุงรสอย่างเดียวนะคะ และไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอื่นๆเพิ่มเติมเลยค่ะ เพราะแค่ซอสปรุงรสอย่างเดียว ก็ทำให้รสชาติของไข่เจียวเราเนี่ยอร่อยมากแล้วค่ะเด็กๆ แต่ถ้าหากเด็กๆคนใด ใส่ซอสปรุงรสเยอะเกินไป เด็กๆลองทายดูสิคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่ค่ะ พร้อมทอดแล้วค่ะเด็กๆ อันดับต่อไปนะคะ เด็กๆเตรียมกระทะให้เรียบร้อยค่ะ ให้ผู้ปกครองเสียบปลั๊กนะคะ หลังจากนั้น เด็กๆก็ใส่น้ำมันพืชลงไปได้เลยค่ะ ระวังร้อนนะคะเด็กๆทุกคน ก่อนที่เราจะใส่ไข่ลงไปนะคะ เด็กๆต้องทดลองดูก่อนค่ะ ว่ากระทะของเราและน้ำมันของเราเริ่มร้อนหรือยัง เมื่อกระทะและน้ำมันของเราร้อน เราก็เริ่มลงมือ เทไข่ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ เด็กๆระวังความร้อนจากน้ำมันด้วยนะคะ และมันอาจจะกระเด็นมาโดนแขนของเด็กๆได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆไข่เจียวของเรา
เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียวแสนอร่อยของคุณน้ำ เป็นไงคะ น่ารับประทานไหมคะเด็กๆ แล้วไข่เจียวของเด็กๆล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆคะ อย่าลืมเลยนะคะ เรื่องที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือเรื่องของความปลอดภัย ทุกครั้งที่เด็กๆใช้ของแหลมคม ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าใช้เตาแก๊สนะคะ ในการประกอบอาหารเนี่ย ทุกครั้งเด็กๆจะต้องมีผู้ใหญ่คอยอยู่ข้างๆด้วยนะคะ เพื่อคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับเด็กๆ และเด็กๆเองก็ต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไข่เจียวของคุณน้ำก็เรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมนะคะ ทำไข่เจียวแสนอร่อยของตัวเองแล้ว ส่งรูปเข้าในไลน์กลุ่มห้องเรียนของตัวเองด้วย คุณครูทุกท่านนะคะ จะรอชมไข่เจียวแสนอร่อยของเด็กๆอยู่ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ